สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานอีกครั้งนะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาหาวัวงามๆครับราคาเกษตรกรแบบราคาถูกๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับคอกของหมูกี้ฟาร์มพี่น้อง ขายถูกให้โลกจำพี่น้องกลับมาอีกครั้ง ไม่เสียเวลาครับพี่น้องกลัวฝนตกอ่ะทักทายพี่หมูกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> เป็นตะเมื่อยแท้
อ้าว กัดเนี่ยจังน้อยครับเร่งเร่ง
โอ้คนเลี้ยงวัวนี่ต้อง อดทนดีเนาะต้องใจรักดีครับพี่น้อง
อดทนอดทนครับการเลี้ยงงัวนี่สิมาคิดว่ามือสองมือมีเงินได้ทองเออมันบ่แม่น <laughs> มันเป็น
<laughs> มันต้องใช้เวลาต้อง
มันเป็นการแม่นระยะยาวแต่ว่าแบบยั่งยืนเด้
ระยะยาวแล้วก็ต้องใจรักเนาะ
แม่นแบบยั่งยืนเฮาต้องเฮาต้องแม่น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 
มันต้องยั่งยืนนะ ช่วงมันแพงเขาจึงเอามาขายเอา
แม่นครับแม่นแม่น
สำหรับผู้ มองการไกลเนาะแต่ว่าต้องใจรักอีหลีพี่น้องต้องหาหญ้าจังซี่ล่ะครับ
ครับ ต้องหาหญ้า
มันเป็นยี่สิบโตมันเต็มวันนี้ครับพี่น้อง
ยี่สิบครับ <laughs> ต้องนี่ก็รอบแปลงใหม่
เออนี่ปลูกหญ้าพร้อมพี่น้อง
ขยายแปลงปล่อยอีกเจ็ดไร่
อ่ะสำหรับพิกัดนะครับ
แม่นครับ
ตรงนี้อ่าอยู่บ้านแวงดงเนาะ แวงดงตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม ครับมามื้อนี้มามาตากแดดจักหน่อยมื้อนี้
อ่า การรับประกันกับเหมือนเดิมประกันตำหนิสากลส่งฟรีร้อยโลแรกเนาะ
ครับผมครับแต่ว่ามื้อนี้อาจสิเปิดบ่สูงเพราะว่างัวมันตกน้ำเลี้ยงที่ว่าเอามาไว้ในแปลงปล่อยก็เพราะว่าแม่มันสิขาดน้ำเลี้ยง
ส่งได้ อ๋อ อ๋อแม่มันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
อ่าแทบทุกโคมครับแม่นแต่ว่าลูกมันก็ถือว่าจังซี่
ถือว่ามาตรฐานเลยงาม
ถือว่าเด็ด <laughs> ถือว่าเด็ด
ถือว่าลูกส่งลูกเกินโต
ถือว่า แม่นครับแม่นแม่นก็ผมก็เลยชี้แจงก่อนว่าที่เอามาแปลงปล่อยนี่ก็คือ
อืมแต่ว่าแม่มันก็ มันเป็นแม่ที่ให้นมลูกเนาะอาจติจ้อยแล้วก็ขาดหญ้าขาดหยังพี่น้องเออ
แม่นครับแม่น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 
มีหญ้าหลายๆก็ไปเลี้ยงเอาไปขุนเอา
แม่นครับ
เอาแม่ที่ส่งลูกจังซี่แหละครับ เก่งๆแบบนี้นะครับ เอาตัวใดคมแรกดี
อ้าวอันนี้นะครับอันนี้บ่แม่นดอก <laughs> เอาครับนี่อันนี้ขอผมขออนุญาตใส่นี่นะเป็นเบอร์หนึ่งเนาะเพราะว่า
อ่ะนี่เลยเนาะ เอา เออเอาเบอร์หนึ่ง
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
โอเคเอาไปยังผมบอกเลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้เบอร์หนึ่ง
ครับผมเบอร์หนึ่ง
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
โอ้ลูกมันคือแดงคักแท้
แม่นแม่มันอย่าเบิ่งเถอะอย่าอายคน
<laughs> แม่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งที่มาที่ไปของ
มัน มันมีหลายหม่องโพดแม่มันเป็นแม่ห้างเนาะหลายหม่องโพดลูกแรก
เออพี่น้องเบิ่งลูกเอาบัดที่นี่แม่ครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็สิว่าของห่างเลยมา
ของห้างครับมันสีก็บ่ได้หยังก็บ่ได้เขาก็โอ้
เออ บ่ได้แต่ว่าแม่แบบนี้แหละพี่น้องเบิ่งใจลูกครับ อันนี้รับประกันว่าเป็นแม่ลูกกันเลยนะครับ พี่น้องนี่
ครับแม่นกินนมกัน
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มีด่าง
ลูกนี่เม็ดสีนี่ บ่มีด่างบ่มีแป้วเลยเตะเดือนละประมาณนี้
แม่น สองเดือนกว่านี่ครับเนี่ย
สองเดือนกว่าว้าพี่น้องเอา
แม่นครับสองเดือนกว่าเรื่องเม็ดสีนี่ให้ไปเลย
ลูก อ่าติดโบสพร้อมครับพี่น้องนี่อ่า นี่กินหญ้าเก่งๆนะครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียประมาณสองเดือนกว่า
ครับผม ครับผม
อ่ากินหญ้า เบิ่งแม่บัดที่นี่ <laughs> เอานี่ละแม่แบบนี้อ่าแม่ก็คือขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับแม่นแม่นงัวชุดนี้ยอมยอมอยู่ยอมรับอยู่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าเอาลงแปลงปล่อยบ่บ่ป่วย
ขาดน้ำเลี้ยงเทิงให้นมลูก ครับพี่น้อง สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบอ่าตัวนี้ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับแม่นแม่น
อ่าเป็นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกเนาะเพื่อพี่น้องเบิ่งลูก
ครับผม
<laughs> ลูกนางฟ้า <laughs> โคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ผมนี่ผมเปิดไปสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันบาทก็ถือตัวละหมื่นหกห้าร้อย
แยกก็แยก
แยกก็ได้ยกก็ได้
ผมจะขายแต่ลูกแม่ผมจะเก็บเอง
อ่านี่พี่น้องเบิ่งลูกครับพี่น้อง
<laughs>
โคมนี่แหละครับสามหมื่นสามพันบาทครับ
แม่น
ราคานี่ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี ร้อยโลเนาะ
ครับแม่นแม่น
ส่งได้ทั่วไทยครับสามหมื่นสามครับ
แม่นครับผม
ลูกนี่แดงบ่มีแป้วเลยครับพี่น้อง
บัวครับบัว
สวยๆเลย อ่านี่ กินยาเก่งพร้อม แต่ว่าแม่นี่กระจายลูกดีเนาะให้ลูกเก่งอีดีครับพี่น้อง
ใจดีครับใจดีก็คือว่าแม่น ผู้ลางคนก็ว่ามักลูกเอาผมสิแยกให้แต่ว่าต้องสู้ราคาลูกแหน่จักหน่อยเด้อ
เออ แม่ก็ต้องสู่ราคาลูกครับ
ลูกเอ้อแม่มันเพิ่นมีเก็บไว้เลี้ยงเองผมอยากเบิ่งลูกตัวต่อไปคือกันล่ะว่าสิเป็นจังไดน่ะเด้
อืม เออเบิ่งเบิ่งลูกมันเนาะ
แม่น
อ่านี่ครับสามหมื่นสามพันบาท
ทับพอพอนอกผมว่ามันน่าสิไปไกลกว่าตัวนี้หลาย
ครับ กันเฮาคุณดีๆเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อ่าตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผมตัวไปนี่ครับอ่าเบอร์สอง
อ่าเบอร์สองอ่าเป็นเบอร์สอง
เบอร์สองเป็นแม่เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกสาวแม่ท้องหกเดือน
อ่าเป็นเบอร์สอง
ครับผมอันนี้ด่วนๆฉุกเฉิน
อ่าเป็นแม่ลูกแม่ท้องบ่มติ
ครับผม แม่ท้องหกเดือนครับ
แม่ท้องอีกหกเดือน
ครับลูกอายุอายุประมาณน่าจะสิบสองเดือนประมาณขวบหนึ่งพอดีแต่ว่าสูงกว่าแม่เราเด้
ลูกลูกประมาณปีหนึ่ง
ครับแม่นแม่น
แม่ท้องอีกหกเดือน
ครับผม
โอ้หนังหนาสายใหญ่ด้วยครับตัวนี้เอา
ครับผมอันนี้
นี่พี่น้องเอาง่วงบ้านๆเท่านี่ไอ้กินยาให้พี่น้องเบิ้งเลยครับนี่
<laughs>
แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยสามสิบสามครับลูกลูกร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสามวัดเรียบร้อย อ่าลูกลูกที่สูงกว่าแม่นี่
สูงแล้วครับลูกร้อยสามสิบห้าครับผม
ลูกร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
อ่าแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ท้องอีกหกเดือน
ครับผม ครับผม
โคมนี่เปิดไปยาบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
แยกได้ครับคู่นี้
ยกได้แยกได้
แม่นครับ
สามหมื่นหกก็ถูกตัวละหมื่นแปดเนาะประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่ตัวละหมื่นแปดแต่ว่าแม่ท้องนะพี่น้องแม่ท้องหกเดือน
แม่นครับ
อ่าพี่น้องกัไล่เบิ้งแม่หมื่นแปดลูกหมื่นแปด <laughs> พี่น้องว่าคุ้มบ้านแม่ท้องอีกหกเดือนนะ
ครับผมอันนี้เป็นง้อเชิงดูกหมูดอกแม่มันน่ะ
เอ่อนี่จอยว่าเป็นเนาะตัวนี้เนาะ
ตันๆแม่นครับแม่นแม่น
บ่มีจอยครับตัวนี้
ปกติสิตกน้ำเลี้ยงแล้วแต่นี่ก็ยังเต็มมือเก่าอยู่
นี่ขนาดตกน้ำเลี้ยงก็ยังอ้วนครับเป็นงัวดูกหมูนะครับ
แม่นครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
อ่านมสีไม่มีติ่งสูงร้อยสามสิบสามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม แม่นครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
โคมนี้นะครับซื้อสองได้สาม สามหมื่น
ห้าพันบาทประมาณหกเด้ <laughs>
สามหมื่นห้าพันบาท <laughs> ถึงตัวละหมื่นหก อันนี้คือราคาก่อนต่อ
แล้วมาบวกแต่ราคาเมื่อผม
<laughs> ราคาก่อนต่อพร้อมนะครับพี่น้องนี่เอากินยาดีทุกตัว
<laughs> แล้วก็ แม่นครับ
สามหมื่นหกพันบาทครับซื้อสามหมื่นห้าเนาะ ราคาต่อได้อีก
ต่อรองเลยครับผมคือเก่า
อ่าคู่ที่สาม
กับพี่กับน้องกันคือเก่าละ เอาอันนี้
อ้าวแม่
เบอร์สามนะครับผม
อ่าเบอร์สามเบอร์สาม
แม่ดำลูกด่างนะครับผม
แม่ดำลูกด่าง
แต่ว่าดำโบดบ่แม่นว่าดำเสือขอบหูดำหีดำครับผมเป็นงัวโบด
อ่าดำบูดดำเม็ดอ่า ดำมีบักตาลซุกเนาะครับเข้มๆเลยครับ
ครับผม เมียนครับ
แต่ว่าลูกแดงไล่เด้
แดงดัง
แดงแดงด่าง
กับมันตะเกียบลูกที่ไว้นี่เนาะ <laughs> ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกคือกันครับ
<laughs> แม่มันสูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
เมียนครับผม
อ่าอันนี้ลูกตัวที่ไหนครับ
อ่าลูกแรกครับตัวนี้ก็ฟังดีๆนะฟังดีๆฟังดีๆนะตัวนี้
ลูกแรกเนาะ แต่ฟังราคามั้
เมียนแต่ฟังนะครับเด้อ
อ้าวพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบลูกสวยอ่าลูกแดงไล่อายุประมาณจักสองสามเดือนเนาะ
ครับ เมียนครับอยู่ไล่ๆกันครับ
ประมาณนี้ไม่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับผม
พี่น้องนี่แข้งขาดีนะครับนมสี ก็คือขาดน้ำเลี้ยงมาง่ายๆคือขาดน้ำเลี้ยงครับพี่น้องหญ้า
ขาดน้ำเลี้ยงครับขยอมยอมรับตรงนี้ครับแต่ว่าเรื่องป่วย
อ่าพองัวหลายแล้วมันก็สิหญ้ามันก็บ่พอบ่พอกันเนาะ
แมนแมนแมน อ่าคลิปนี้กับประกันป่วยให้นำ
ประกันป่วยพร้อม
ประกันป่วยเพราะว่างัวนี่คือพักไปโดนเติบเพิ่งได้มาถ่ายเนาะ
อ๋อแมนแมนแมนครับเดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้วเฮาก็บ่ได้ถ่าย
คือขัดงัว ผมแมนผมทิ้งช่วงโดนเติบเด้
ครับต้องเอางัวมาพักมาหยังเบิ่งอาการเบิ่งหยังเนาะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
บ่แม่นว่าถ่ายเลย แมนเพราะว่างัวมันจอยผมก็ต้องเบิ่งนำว่ามีตัวป่วยตัวหยังบ่พอบ่มีผมก็แม่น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 
อืมประกันป่วยพร้อม <laughs> เอาคมนี่เปิดไปเท่าไหร่
สองหมื่นหกพันบาท
สองหมื่นหกพันบาท
ครับผม
แม่สูงร้อยสี่สิบลูกตัวเมีย
<laughs>
ถึงตัวละหมื่นสาม
ครับ
งัวตัวละหมื่นสามครับพี่น้องนี่เอา
แม่เป็นตัวลึกเด้ครับแม่ขันอ้วนนี่ลีมันนี่เป็นตัวลึกตัวหนาตัวนี้เด้อันนี้คือตัวกำเลียงซื่อ
สองหมื่นหกนี่
สองหมื่นหก
ต่อได้อีก
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีกส่งฟรีร้อยโล
แม่นครับผม
อ้าวสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องนี่สวยๆเลย อ่านี่ลูกสาวครับ อ่าคมต่อไป
อ้าวอันนี้
อ่าคมที่สี่เนาะ
แม่นครับอันนี้คมที่สี่อันนี้ก็ที่เด็ดด้วยกัน
ตัวนี้ที่เด็ดเนาะ
ที่เด็ดด้วยกัน
อ่าพี่น้อง
ที่เด็ดเรื่องเรื่องของราคานะเบิ่งลูกสาว
อ่านี่พี่น้องแม่
แม่ผสมได้ประมาณเอ่อพันรอบที่เขาเดือน
อ่าประมาณเดือนหนึ่งเนาะแม่พันธุ์ทับ
ครับอันนี้แจ้งแจ้งแจ้งตามข้อมูลที่ได้มา
ทับ ทับทับโตเนาะ
ทับโตครับผม
อ่าแต่ว่าเขาบ่ได้ตรวจกับพี่น้องก็เป็นรุ่นเอากับมีโอกาสติดท้องแล้วครับพี่น้องเพราะว่าลูกใหญ่แล้ว
ว่าครับ ก็ต้องเบิ่งลูกสาวประกอบน้ำตัวนี้ แม่น
โอ้ลูกแกงขาใหญ่ดีเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ได้ครับถือว่า
โอ้
ถือว่าผ่านละ
ผ่านผ่านผ่านแม่นี่กับผ่านนะครับพี่น้องนี่
แม่น
ลูกสาวนี่ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่
อายุ หกเดือน
โอ้หนาเด้อครับพี่น้องลูกหนา
หนาครับหนาหนาตามข้อมูลมานี่หกเดือน
ลูกหกเดือนแม่ผสมแล้วเดือนหนึ่ง
แม่นครับ
ซื้อสองรุ่นสาม
แม่นครับ
แม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบตัวนี้
ร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบ
ครับลูกสาวนี่สูงร้อยสิบสี่เซน
อ่าร้อยสิบสี่เส้นวัดให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
วัดวัดครับเพราะว่างัวตัวดีที่ว่าแยกได้ผมจะวัดลูกให้พร้อมเลยื
อ ม
แม่นแต่ว่าใจผมอยู่ให้ยกกันแหละเพราะว่างัวมันเป็นตัวอยู่ราคามันก็
อืมอืม ครับผม
ถึงตัวละ
คมนี่เปิดไปเท่าไหร่
คมนี่เดี๋ยว
ครับผม
ผมเปิดไว้ขันจำว่าผิดนะ
อาจารย์วิทย์
สองหมื่นเก้าพันบวกมาจะน้อยอีกห้าร้อยไป
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นให้มันมีข้อแตกต่างเนี่ย <laughs> แม่น
ซื้อสอง รุ่นสาม อ่ะบ่ถึงตัวละหมื่นหานะครับพี่น้อง
กับกับเบิ้งเอาผมว่ามัน
อ่ะ พี่น้องเบิ้งเบิ้งลูกครับตัวนี้
ลูกงามนะลูกโบดเต็มครับผม
ลูกหนานะครับลูกหนานี่
แม่น
สูงร้อยสิบกว่า
ไปลูกไป ร้อยสิบสี่เซนไปลูกไป
ร้อยสิบสี่เซนเนี่ยครับ
แม่นเชียงเชียงไปได้ไปไป
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ถ่ายหนาดี
แม่น
ติดโบสพร้อมเครื่องดำนะครับนี่โบสพร้อม
โบดครับโบดเต็มครับเป็นตัวลึกทั้งแม่ทั้งลูกเลยแต่ว่าตัวกำเลี้ยง
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องนี่
แม่นครับผมแม่น
ราคานี้ยังต่อได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีร้อยกิโลแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับอ่า
แม่นครับ
สี่ครบแล้วเนาะมันนี้เนาะ
<laughs> แม่นครับ
เดี๋ยวตัวต่อไป อ่ะตัวต่อไปเบอร์ห้าเนาะ
อ่าครับ เบอร์หาครับผมหาประหยัดไฟ
เบอร์ห้าเอามือนี้อันนี้แม่สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
อ่าแม่โบดทองครับ
แม่โบ๊ทท้องครับ
สี่เดือนกว่าที่เขาหา
ท้องซี่สิเขาหาเดือนแล้วต
ตัวนี้ เมียนัครับ
วนี้ท้องกับผู้ใด เบอร์ห้า
อ่ามีใบมีใบแต่ว่าผมจำว่าได้เพราะว่าตัวนี้อ่านั่นแล้ว
มีใบเนาะ เอกเอกสารใบหลอดมีเนาะ
นี่ครับ <laughs> เมียน
อ้าวแข้งขาใหญ่ดีนะครับพี่น้องเป็นแม่เท่าโบทท้องห้าเดือน
ครับผม
ท้องที่ไหนครับตัวนี้
เอาท้องแรกครับงวดท้องแรกสาวท้องแรกเมียนเมียน
เป็นแม่ท้องแรกเลย อ่าสูงที่ร้อยสี่สิบ
สี่สิบบวกครับผมหนาหนา
บวกบวกครับ นี่ อ่าไทยบรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมันกินหญ้าดีทุกตัวนะครับพี่น้องเนี่ย
เมียน <laughs>
อ่าตัวนี้ท้องห้าเดือนท้องแรกเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องเป็นวัวท้อง
เมียนครับเมียนเมียน
แรกนะครับท้องห้าเดือน อ่าทับอ่า ผสมหลอดนะครับพี่น้องนี่เอกสารใบหลอดมี
แม่นครับแม่น
อ่านี่ครับ ตำหนิไม่มีนะครับ
อ่าครับ
สูงที่ร้อยสี่สิบบวกบวก เปิดราคาที่สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้องเนี่ย อ่าสูสีกับง้วปูเลยเนาะ พี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่ด้วยครับตัวนี้ อ่า ราคานี้ยังต่อได้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับวัวเชียงเชียงเชียงทุกตัวครับพี่น้องนี่ไทยใกล้ๆกับบ่เป็นหยังครับนี่ บ่มีหายกินหญ้าเก่งๆตัวต่อไป
เอาครับมินิครับวันนี้เบอร์หกนะครับ
เอามินิเลยวะเอาเป็นเบอร์หกครับพี่น้องจำเบอร์เอาก็ได้นะครับ
มินิมินิ หมื่นกว่าหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเนี่ยแม่ลูกอ่ะ
แม่ลูก แม่นครับแม่นแม่น
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกผู้ตัวเนี้ย
ตัวนี้ลูกผู้เนาะ
แม่นติดไปน่วมมาเนี่ย
อ่านี่เอาเป็นแม่สีสีออกดำๆเนาะ
ดำโบสครับตัวนี้คลิปหูดำแม่น
ดำโบดครับ นี่ สูงประมาณร้อยสามสิบเลยวะ
บ่ครับร้อยยี่สิบห้าครับผม
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าครับผม
อ่าสูงประมาณร้อยยี่สิบห้า
ครับผมลูกแรก
เป็นลูกแรกลูกผู้
แม่นติดไปน่วม
สำหรับคนงบปลาย
แม่นครับเอาไปยังสิล่ะแพ้ไว้บ่เนี่ย
อ้าว แพ้ไว้
แม่น
<laughs> ให้ลูกที่นะครับ
แม่นครับ
ลูกไผ่บ่ค่อยถามหาดอกครับงัวบ้านงัวไทยเฮา ครบนี่จะบาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
แม่นครับผม
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
แต่ผมเสียดาย
ฮะ
ว่าสิเอาไว้เปิดหัวอยู่
เด้
งวดหลักพัน
งัวหลักบ้านว่า
เจ็ดพันเก้าแม่นผมขายไปหกพันเก้า
<laughs> ว่าไปยัง เอากลางคลิปนี้ก็ได้ครับพี่น้อง
เสียดายยังว่า
โคมนี้นะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท
แม่นครับแม่น
ต่อได้อีก
ครับแม่น
บดถือถือตัวละหกพันห้า <laughs> งวดตัวละหกพันห้าครับพี่น้องเอา อันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับต่อได้อีกส่งส่งฟรีร้อยโลคือเอาปะ
ครับแม่น แม่นครับผม
ส่งฟรีร้อยโลอีกมาพี่น้องเขา โคมนี่หมื่นสาม <laughs> เอาหมื่นสามพี่น้อง
เอาสิ เออ
ถือเลขจักสิบใบเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่
ไปไปไปใช่ใช่ใช่
หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องสำหรับคนงบว่าหลายครับเอาไปกินหญ้ากินฟางครับ อ่าขี่มันก็ได้ฝุ่น
แม่น <laughs> ผมคิดแบบนี้ดีเด้อเอาครับเบอร์เจ็ดเนาะ
<laughs> ตัวต่อไป เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดอ่านี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับ
เบอร์เจ็ดนะครับผม
อ่าเป็นแม่ลูกอันนี้ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับผม
อ่าบัดที่นี่ลูกแม่ครับ
ครับผม
อ่าแม่สี นวลๆเนาะ
แม่นครับผม
อ่าแต่ว่าหางยาวดีลามดีสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตัวนี้ก็อยู่ร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบด้วยกันกับงัวงัวแม่น
ร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบเนาะ
งัวชุดนี้
อ่ะตัวนี้ลูกสาวเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวได้ยักเดือนแล้ว
อ่าสองเดือนกว่าครับไล่ๆกัน
ประมาณสองเดือนกว่าโอ้ตัวดีเด้อครับพี่น้องนี่ลูกสาว
แม่น
อันนี้เป็นลูกแรกหรือลูกไหนนี่
อันนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกคือกันเนาะ อ่าแม่สดลูกสวยแม่สูงร้อยสามสิบแปดเนาะ
แม่น แม่นครับผมอันนี้เบอร์เจ็ดเนาะ
อ่านี่ครับพี่น้อง เบอร์เจ็ดคมนี้เปิดไว้เจ้าบาทครับ
อ่าคมนี้ สองหมื่น เจ็ดพันเอา
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง
แม่น ครับ
โอ้พี่น้อง
เอา
เอานี่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทแม่ลูกตัวเมียแม่กับตัวใหญ่ตัวดีนะครับนี่แม่สูงประมาณร้อยสามสิบอะไรก็
ครับผม สามสิบแปด
สามสิบแปดเนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นครับผม
แหมถึกตัวละหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้อง
นี่ตัว
ราคาก่อนก่อนนะครับพี่น้อง
ตัวอยู่ทั้งหลังนี่ไงอันผู้ใดมักมักความสูง
<laughs> อ๋อมักใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่สำหรับคนงบบ่หลายครับนี่หนึ่งหมื่นไปสองหมื่นเจ็ดพันบาทต่อได้ส่งฟรี
แม่นครับผม ร้อยกิโล
ร้อยกิโลแรกครับส่งได้ทั่วไทยตัวต่อไป
อันนี้เป็นเบอร์เก้านะครับเนาะ
อ่าเบอร์เก้าเอาสาย
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
สายนวลๆเท่าๆเลยครับ
เอาลูกแรกนะครับเด้อนี่
อันนี้ก็แม่ลูกแรกเนาะอ่าเบอร์เก้าครับพี่น้อง
ลูกแรกครับแต่ว่าลูกถือว่าโอติดบามันมาหลายเป็นลูกกระทบครับตัวนี้แม่สูงร้อยห้าสิบ
โอ้ แม่เป็น แม่สูงร้อยห้าสิบเนาะ
แม่สูงร้อยห้าสิบเป็นงวดลูกแรก
มันได้ความสูงไงเนาะลูกมันก็เลยตัวใหญ่ครับพี่น้องนะ
แต่ความสูง ลูกสองเดือนกว่าแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังติดบามันมาดี
ลูกสองเดือน เออเนาะ
ติดเลือดบามันมาดี
แม่มันสิติดสายกระทบเนาะแต่ว่าลูกหูสั่นนะครับพี่น้องลูกหูสั่น
แม่นครับ แม่นครับ หูสั่นเนื้อหนังพื้นล่าง
อ่าแต่ว่ามันได้ความใหญ่ทั้งแม่เนาะได้สูงใหญ่ของแม่แล้วก็ได้ติดบามันอาจจะเป็นของกอครับอ่าแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับห้าสิบ
ใส่ได้ แม่นครับ แม่น ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะเป็นลูกลูกที่ไหนนี่
แม่นครับ ลูกแรกครับเนี่ยงัวลูกแรก
เป็นแม่ลูกแรกเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะแม่สดอีกครับพี่น้องหางัวสดๆให้พี่น้องไปเลี้ยงนี่อ้าวนี่ยืนน้ำกันงามๆโคมนี่จังหวะครับนี่
แม่นครับตัวนี้ผู้ใดมัก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทตัวนี้
ว้ายตัวใหญ่มันนี่ก็สองหมื่นเก้าดิ
แม่นครับผม
แม่สูงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องอ่านี่พี่น้อง
ติดบามันดีครับลูกลูกติด
ติดบามันครับเนื้อหนังแข้งขาใหญ่ดีนะครับแม่อีกว่าโดนกระไดทับแล้วนี่เนาะ
แม่น ครับแม่นแม่น
สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับลูกติดบามันดี
ใหญ่ยักษ์เลย โอ้ยได้ตัวแม่พร้อมพี่น้องแม่ลูกก็ออกบดบดดีเนาะนี่
แม่นครับก็มีติดมาขอกับหู
ติดปลาย ขอบหูขอบขาครับพี่น้อง
แม่นครับ
เครื่องดำป่ะตัวนี้
อ่าผ้าครับ
พาเนาะเครื่องนี้เนาะ
แม่นครับผ้าอันนี้ถ้าพอธรรมดากะได้สำนีกะ
อ่ะ ครับพี่น้องเอาไปทับหลอดเอา
เอาไปใส่เลือดร้อยเอาเลือดดีๆผมว่า
เอาไปทับเลือดลอยเอาพี่น้องตัวนี้
แม่นลูกมันจับบามันลูกมันติดมาดี
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวเมียใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ
ครับลูกเลือด
อ่า
ได้บามันมาหลายเติบอยู่ลูกอ่ะ
ครับผมอ่ะตัวต่อไปเบอร์สิบ
เอาเป็นอันนี้กับมินิแต่ว่ากับเป็นลูกหมู
เป็นง้อดุกหมูแต่ว่าผู้ใดมักสีแดงเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ อ่าเบอร์สิบให้ลูกสวย
อ่าเบอร์สิบครับเบอร์สิบ
ตัวนี้บ่สูงดอกแต่ว่า
แต่ว่าลูกหนาเนาะ
แม่นแม่นแม่นสิเป็นง้อดูหมูทั้งแม่ทั้งลูก
เออเป็นแม่เออ
อันนี้สำหรับผู้เฒ่าดอกนี่
สำหรับผู้เฒ่า <laughs> เออแมนอยู่แมนอยู่
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นมักเด็กง้อดูหมูอีหลีเด้ เตี้ยๆลำๆเขาหางดีๆว่าเขาหางใหญ่เด้
แมนแมนแมนนี่
แม่นครับผม
ถ่ายหนาๆสิเนาะ
โบด แม่นแม่นโบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้
โบดทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ลูกบ่ขี้ได้เด้ลูกถือว่า
ลูกลูกได้เดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าลูกตัวนี้อยู่สองเดือนเข้าสามเด้
สองสี่เข้าสาม
แม่นไล่ๆกันเนี่ยตัวนี้แม่นเอาตัวนี้ก็สามเดือนนี่
อ่าพี่น้อง ลูกแรกวะเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่สวยลูกสวยแม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบเอง
ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวใจลูกแต่เบิ่งเอาลูกเอาลูกสามเดือน
แต่ว่า แต่ว่าลูกครับ
อีซ้ำแม่
ลูก ลูกสามเดือนแต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกนะครับ
แม่น ครับผม
สามเดือนแม่ที่จ่ายลูกดีๆครับพี่น้องนี่งัวดุกหมูนี่โคนหาง
เบิ่งเบิ่งไปหยังพุ่นอ่ะ
อ่าเบิ้งไทยแม่กับลูกครับพี่น้องสามเดือน อ่าคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนาะเนี่ย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
แม่นครับ
ถูกตัวละไม่ถึงหมื่นห้าอ่ะ
แม่นคันว่างัวน้อยบ่ใหญ่ก็เบิ่งพื้นหลังลูกมันโลด
เอา อ่ะพี่น้อง
ว่าลูกมันให้สวยส่ำใดแม่นบ่
อ่ะนี่ครับพี่น้อง
แม่น
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องต่อได้อีกส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับผม
นี่ ถูกตัวละบ่ถึงหมื่นห้าได้ครับพี่น้อง ยังต่อได้อีก <laughs> เอาพี่น้องซ้ำมันถือฟ้าซื้อเอา
แม่น
ตัวต่อไป
แม่ลูกเพื่อนครับเนี่ย
เป็นแม่ลูกเนาะ เป็นเบอร์สิบเอ็ดนี
สิบเอ็ดเนาะ
่ อ่าลูกโบดเนาะอ่าเป็นเบอร์
แม่นครับโบดทั้งแม่ทั้งลูก
เป็นเบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับผม
อ่าพี่น้องจำเบอร์นะครับเป็นเบอร์สิบเอ็ดแม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆโบด
ครับผม
อ่าลูกก็ลำตัวดีนะครับแข้งขาดีหนาดี
แม่นครับ
อ่าลูกได้เดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าตัวนี้สามเดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้ได้สามเดือนกว่า
แม่นครับ
อ่าแม่สดลูกลูกตัวไหนนี่
อันนี้ครับ
ลูกตัวนี้ไหน
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกคือกันเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่เอาแต่แม่ที่ว่าเป็นสดๆเนาะไม่พี่น้องไปเลี้ยง
แม่นครับแม่นแม่นส่วนหลายถ้าบ่งามอีหลี
อืม
จะต้องเป็นลูกงามคันเมียบ่งามต้องลูกงามคันว่าลูกสี่ลูกห้าผมบ่ค่อยจับเด้
อืม แม่แม่ ทำ แม่แม่มันมันนั่นเนาะ
เข้าใจผู้เลี้ยงแต่ที่ว่ามันเฒ่าก็ยังว่านั่นล่ะ <laughs> มันเฒ่าแท้ที่ว่าล่ะ
อ่าแม่ แม่ เอาแม่สดๆครับพี่น้องนี่
แม่น
อ่าลูกสามเดือนเบิ่งแม่
นี่คัดแม่สดๆมาให้แม่น
แม่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบกสิขาดตกน้ำเลี้ยงขึ้นกันเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
อ่าประมาณร้อยสี่สิบ
ชุดนี้ยอมรับว่างัวตกน้ำเลี้ยงเสมอแต่ผมประกันป่วยให้บ่มีงัวป่วย
ประกันป่วยให้
แม่นครับปล่อยแปลงเลย
จักมือครับสิบห้ามือเต
ครับผมแม่น
ประกันสิบห้าวันถ้าพี่น้องถ้าวัวป่วยบัวอะไรอ่า อ่าคืนเงินคืนงัวกันพี่น้องนี่รับประกันนะครับ
แม่นครับแม่น อันนี้ส่วนตัวทักมาได้ครับเพราะว่าผมมีตอนหมอเขามาเบิ่งอ่ะคือถ่ายวิดีโอ
ครับ อืม
ในการดูแลงัวพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับแม่นบ่แม่นว่าเว้าเอาคือเขามีคลิปอยู่เขาถ่ายอยู่
ครับผม ครับผม อ๋อแม่ลูกลูกตัวเมีย
ทางของเขาถ่ายไว้อยู่ว่าหมอเขามาแม่นครับแม่น
ลูกแรก พี่น้องทางในมีหญ้าหลายๆนะครับไปขุนเข้าเดียวมันก็กลายเป็นตัวใหม่เนาะ
แม่นครับแม่น
เพราะว่าหญ้ามันหายากครับเจ้านี่ งัวหลายมันก็ กินบ่ทั่วถึง
แม่นครับ
คมนี่จะบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับเราตัวนี้
สองหมื่นเจ็ดพันบาท <laughs> แม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้อง
แม่นครับผมแม่น
โอ้ยราคาเกษตรกรนี่ดีครับสำหรับคนงบมาหลายนะครับราคาหลักสองกว่า
แม่นครับแม่น พยายามขัดมาแล้วครับ
แต่สองหมื่นกว่า ครบละหมื่นกว่าก็มี <laughs> พี่น้องนี่อ่ะ สวยทุกตัวครับพี่น้อง
แม่น
เบิร์ดไหมครับผม
ปิดท้ายครับหัวโล้นธรรมชาติท้องหกเดือน
ป่า เอา
หลักสอง
เนี่ยท้องทีนี่
<laughs> ท้องหกเดือนนี่ครับนี่
เอาบาทนี้
<laughs> แต่ว่าใบมันเนี่ยบ่บ่แน่ใจว่า วาย แซด หรือเป็นเอ่อ
โอ้
เอ่อ ซี วาย
มันมีหลอดเป็นบ่
มีหลอดมีใบครับ
อันนี้แม่ท้องแรกบ่
อ่ะบ่ครับท้องที่สองเด้
ท้องที่สองเนาะป้าดหัวหล่นพร้อมเนาะ
โล้นธรรมชาติหนาๆแม่นครับ
หลุนธรรมชาติพร้อม อืม อ๋อมันสิติดเล่บ่หน้าตามันก็
ก็น่าสิมีแหน่มีมาแหน่แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เนาะไม่เชื่อมาหน่อยเนาะ อืมแต่ว่าเป็นหล่นธรรมชาตินะครับนมซีเนาะ
แม่นครับ แม่น
แต่ว่าแข้งขานี่ใหญ่เลยครับพี่น้อง
โอ้เป็นงัวดูกหมูล่ะเนาะบ้านเฮาเอิ้นก็ได้งัวจังซี่แม่น
อืมงอดูกหมู ท้องหกเดือน
ครับผม
อ่าทับกับพอหลอดนะครับพี่น้องเอกสารมีนะครับแต่ว่าจำชื่อบ่ได้เดี๋ยว
แม่นครับผมแม่น อ่ะ
อ่ะ อ่ะนี่ครับ มันตื่นกล่องครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเบิ้งค่ายครับ โอ้ดีครับพี่น้องตัวนี้ท้องหกเดือน
ครับผม
โอ้ออกข่างหลายแล้วนะครับนี่
<laughs>
<laughs> เป็นรุ่นลูกแฝดเอา
ยังว่า
อ่า สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่ร้อยสามสิบครับผม
ประมาณร้อยสามสิบแต่ว่าลำตัวยาวด้วยครับตัวนี้
เมียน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  หนาลึก
แดงดี
เมียนครับ
แดงแบบบ่มีแป้วเลยเนาะ
<laughs> ครับเมียน
หนาตันครับพี่น้องนี่งัวดูกหมู เปิดราคาเท่าไหร่งัวทองหกเดือนเท่าไหร่ก็
สองหมื่นหกพันบาทครับ สองหมื่นหกพันบาท
สองหมื่นหกพันบาท
เมียนครับผม
พี่น้อง ตัวอ่างใหญ่ๆเลยครับแข้งขาใหญ่ครับแล้วก็เป็นแม่หัวโล้นธรรมชาติพร้อมพี่น้องนี่
เมียนครับเมียน
สูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเนาะ
เมียนเมียนครับ
โอ้แข้งขาใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ สองหมื่นหกพันบาทครับต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
เมียนครับเมียน
ส่งได้ทั่วไทยนะครับนี่ เอาราคาเกษตรกรพี่น้องไปรุ่นเพจเอาอันนี้ตัวแม่มากคือสิคักเนาะตัวนี้เนาะ
เมียนครับเมียน
คือสิต้องถึงเลขแล้วพี่น้องอ่าสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทวัวท้อง หกเดือน
เมียนครับผม
เอกสารใบหลอดมีครบ
ครับผม
เบิดไหมครับบัดนี้
เบิดแล้วครับเอาสมีสก่อน
เบิดแล้วเนาะ โอ้เพื่อนๆเลยพี่น้องมีแต่ราคาแบบโดนโดน
คัด คัดคัดคัด
ถือใจคัดแบบว่าเอาพี่น้องพี่จับต้องได้ทุกตัวเลย
แมนครับ แมนครับเพราะว่าคัดคัดงัวปกติก็สิพยายามไทยได้ทุกอาทิตย์เนาะแต่ว่าผมเว้นอาทิตย์นึงก็คือว่างัวมันตกน้ำเลี้ยงมา
อืม ครับผม เอากับคุณก่อน
แม่นครับหนึ่งขุนสองก็คือว่าเช็คงัวว่ามันมันมีมันมีตัวป่วยตัวหยังบ่จังซี่นะสิได้ออกก็
เช็คว่า อ๋อแต่มันผ่านเขาก็จะมาเปิดเนาะ
แม่นครับแม่น
อันนี้พี่น้องคือการประกัน
ก็อยากได้เงินอยู่ล่ะแต่ว่ามันก็จังได๋บุเนาะใจเขาใจเราเนาะจังเฮาซื้อไปจังซี่
<laughs> แมน แมน
เบิดเงินสี่ห้าหมื่นสามหมื่นแต่ว่าได้งัวจะต้องไปรักษาไปดูแลอีกผมว่ามัน
ครับ แมนอันนี้เพิ่นเอามาเพิ่นมาพักไว้ก่อนนะครับพี่น้องพักเบิ่งอาการเช็คงัวเช็คอาการเช็คท้องเช็คหยังทุกอย่าง
มัน <laughs> เช็คครับเช็คงัวก่อนแม่นแม่นแม่นเช็คงัวก่อน แม่นครับผม
เช็คระบบทุกอย่าง
ครับผม
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
อ่าศูนย์หกสองศูนย์ห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์
ครับผม
ครับผม
อ่าเฟซเฟซบุ๊ก
หมูกี้ฟาร์มครับผม
หมูกี้ฟาร์มเนาะหรือว่าจะเข้ามาชมที่คอกที่ฟาร์มก็ได้นะครับอยู่ที่
แม่นครับ
บ้านแวงดงตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ชุกโชคมานึกเก้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ